ยามเช้าที่บ้านมนเทียรทอง ทุกชีวิตก็ดำเนินกันต่อไปเรื่อยๆ วันนี้ก็เป็นวันโกนค่ะ วันโกนก็เตรียมที่จะ รับศีล พระคุณเจ้าท่านจะมาโปรด มารับบาตรแล้วก็ให้ศีลให้พร ก็รับศีล ก็จะมีรับศีลแปดกับรับศีลห้า ค่ะ วันนี้ก็จะได้มีการถวาย ต้นไม้ กวักมรกต ก็จะได้ถวาย แก่พระคุณเจ้า ค่ะ แล้วอาทิตย์หน้า วันจันทร์หน้า แม่ชีก็จะ กลับเข้าวัดใหม่ปากบาง เพื่อเข้าพรรษา เพื่อจำพรรษา ค่ะ